สวัสดีค่ะเพื่อนตอนนี้เนาะก็บ่ายโมงนิดนิดเราก็ทำงานบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะช่วงเช้าอากาศมันก็ดีหน่อยนึงเราก็เดินไปซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะเพื่อที่ออกกำลังกายเนาะขาจะได้เาขาเรียกว่าอะไรนะคล้ายๆกับว่าทำกายภาพบาบัดไปในตัวเนาะ วันนี้จะทำไก่ไก่ทอดซอสเกาหลีสิ่งสำคัญก็จะต้องมีเนื้ออกไก่ใช่ไหมคะเราก็เลยเดินเพื่อที่จะไปซื้อ,อไก่คือพูดง่ายกาไปซูเปอร์มาร์เก็ตนั่นแหละเนาะก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะนี่คือ,อชีวิตประจำวันของแม่บ,บ้านนะคะ ใน,นทหารชั้นหนึ่งเนาะปัจจุบันนี้เอรีลีชายนะคะคือปลดเกษียณของตัวเองนะคะลาออกจากงานมาดูแลบ้านดูแลน้องมีบุญมีวาสนาก็มานว่า เราออกจากงานมาเลี้ยงหมาว่างั้นเถอะพูดได้สวยหลูไปเพื่อเนาะนี่นะคะเราก็เดินออกกำลังกายเนาะพอเดี๋ยววันนี้หลังจากบ่ายสี่โมงฝนจะตกซึ่งตันนี้บ่ายโมงหน่อยๆเราต้องรีบเดินไปแล้วก็รีบกลับเพราะว่าบ่ายสามโมงก็ต้องพาน้องมิบุญ เดินออกเดินอีกรอบหนึ่งคือรอบบ่ายนะคะชีวิตก็วนเวียนอยู่อย่างนี้แหละก็มีความสุขดีนะคะมีความสุขดีเบื่อเมื่อก่อนนี้ก็มีสังคมอยู่อะแต่พอเจอไม่รู้สิเราไม่ได้บอกว่าเราเป็นคนดีเนาะเราไม่เคยดีเราไม่เคยสอนใคร เราไม่เคยตำหนิไครแต่เราพูดเสมอว่าเรามาจากครอบครัวที่ดีเรามีการศึกษาที่ดีเนาะนี่ก็คือสิ่งที่พูดมาเสมอแล้วการที่เรามีครอบครัวที่อบอุ่นมีครอบครัวที่ดีมีเกียรติมีการศึกษาที่ดีมันก็เหมือนกับว่าเราอยู่ในเลเวลหนึ่งที่ อาจจะยอมรับในสิ่งที่อีกหลายๆคนเป็นไม่ได้เนาะการอบรมเลี้ยงดูของคนเราถูกเลี้ยงดูมาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นแล้วปัจจุบันนี้ไม่เคยสนใจเลยว่าตัวเองจะมีเพื่อนหรือไม่มีเพื่อนนะคะเพราะสุดท้ายแล้วชีวิตก็ต้องดิ้นรนและต่อสู้ด้วยตัวเราเองไม่คิดอะไรมากค่ะขนาด เพื่อนที่เคยเรียนมาด้วยกันเพื่อนที่เคยโตมาด้วยกันเพื่อนที่เคยรู้ซึ้งถึงกันและกันเหตุผลเมื่อเราอยู่ไกลการเป็นคนสำคัญมันโฮ้ยการเป็นคนสำคัญมันก็น้อยค่าลงเพราะฉะนั้นแล้วเราไม่เคยเรียกร้องความสนใจใดๆจากใครเลยไม่เคยนะ เพราะว่าอะไรเนี่ยวะเพราะว่าเราทดสอบมาเยอะบางทีเหมือนเราบ้าๆบอๆนะแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่มันเป็นมันเป็นการทดสอบอย่างหนึ่งที่เราต้องการทดสอบคนว่าเออเขามีปฏิสัมพันธ์กับเรายังไงเขาคิดกับเราอย่างไงเขาปฏิบัติกับเรายังไงโดยที่ทุกคนมีเปลือกหมดเพียงแต่ว่าคนเราอะ่ะจะสร้างเปลือกนั้นห่อหุ้มไว้ นานเพียงใดกับใครและก็เมื่อไหร่ที่จะปลดล็อกตัวเองออกจากตรงนั้นก็แค่นั้นเองทีนี้คนที่มาอยู่ต่างประเทศเนี่ยจริงๆเนี่ยมีแต่พวกเสือสิงกระทิงแรกจริงๆนะร้อยพ่อพันแม่จริงๆเออแล้วก็โดยเฉพาะคนที่มาจากครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ครอบครัวที่แตกแยก ครอบครัวที่แบบบ้านแตกสแสแลกขาดพ่อไปทางแม่ไปทางอย่างเงี้ยนะเะเออมันยิ่งทําให้เราได้เห็นว่าการเห็นแก่ตัวของคนเราเนี่ยเป็นสิ่งที่น่าเกลียดมากๆเลยนะเออบางคนเห็นแก่ตัวโดยแบบไม่รู้สิต่าต้อยด้ยข้างมากเลยอะ่ะแต่พูดไปมันก็เท่านั้นอย่าพูดเลยเพราะว่ามันจะทะเลาะกันเปล่าๆแต่สิ่งหนึ่งที่ดีนะคะก็คือ ชีวิตต่างประเทศเราได้เรียนรู้นะเราได้ศึกษาเราได้เห็นถึงความแตกต่างต่างๆไม่ว่าจะเป็นวัฒนธรรมชีวิตความเป็นอยู่ผู้คนการศึกษาอุปนิสัยนะคะการทำงานอาชีพต่างๆการเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกันมันดีเพราะฉะนั้นเราไม่เคยเสียใจเลย ที่เราเลือกที่จะมาอยู่ต่างประเทศแต่ถ้าถามลืกๆในใจแล้วเนี่ยหากเวลาย้อนกลับไปได้เนาะเอาตรงๆเลยนะพูดไม่แอดไม่สตอเลยพี่ว่าไม่ไม่ไม่มาค่ะไม่มาค่ะต่างประเทศไม่มานะคะเนื่องจากว่าครอบครัวก็ไม่ได้แลนแคนไม่ได้สิน้นลหลไม้ตอก ไม่ได้จนกัดก้อนเกิดกินเนาะอืมแต่ที่มาเพราะความรักล้วนๆเนาะจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วเพราะฉะนั้นแล้วไม่ได้ต้องการมีชีวิตที่ดีไม่ได้ต้องการเกาะผู้ชายสักคนหนึ่ง <c oughs> เพื่อนที่ทําให้ครอบครัวอยู่ดีมีสุขไม่ใช่เลยอ่ะซึ่งก็มีการศึกษาที่สูง <c oughs> เรียนจบเมือง <c oughs> นอกเมืองนาะเหมือนกัน ตพียงแต่เลือกที่จะอยู่ที่ยุโรปเพราะว่าเหตุผลล้วนๆคือความรักความรักจริงๆแต่หลังจากนั้นแล้วถ้าย้อนไปได้เนาะไม่อยากไม่ไม่ไม่อยากอยู่เนี่ยเรียนจบกลับเมืองไทยดีกว่าเนาะแต่มันก็สายไปแล้วสายไปแล้วจริงเ,ออเด็กก็โตที่นี่เรียนจบก็เรียนจบที่นี่นะคะทำงานก็ทำงานที่ี่มันเป็นไปไม่ได้เนาะ ก็ยอมรับตรงนั้นชีวิตไม่ได้แบบดราม่าอะไรเลยนะคะก็คือมีความสุขดีตามสถานะตามอัตภาพแค่ทุกคนมันก็มีความในใจเนาะที่อยากจะพูดเนาะว่าถ้าเป็นไปได้เนาะอืมกลับไปประเทศไทยดีกว่าดีกว่าที่นี่เยอะเลยก็ดูเอานะคะตอนนี้แบบมันยากจนมากอะคนก็ต้องเข้าบ่อนคาสิโน เล่นการพนันเนาะเชื่อปะ่ะในชีวิตไม่เป็นไม่รู้จักไม่รู้จักสิ่งนี้เลยก็คือหน้าซูเปอร์มาร์เก็ตนะอย่างที่บอกมาซื้อไก่มาซื้อข้าวมาซื้อข้าเพือพ่อที่จะไปทำอาหารเย็นนี้อเอก็มันก็เป็นสิ่งเรื่องราวเรื่องหนึ่งที่อยากจะแบ่งปันแล้วก็พูดถึงนะคะ เตือนสติแล้วก็แบบอยากให้รู้ว่าชีวิตเมืองนอกไม่ได้สุขสบายเหมือนอย่างที่หลายๆคนคิดเลยเนาะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเลือกได้ไม่ควรที่จะมาค่ะอยู่ประเทศไทยดีที่สุดย้ําอยู่ประเทศไทยดีที่สุดนะคะจบคลิปนี้แต่วันนี้จะเข้าไปซื้อของก่อนเนาะแล้วพบกันคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย